โอเคครับ สวัสดีครับนักเรียนชั้นป.4 ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับแบบฝึกหัดที่ 7.15 นะครับ วันนี้จะเป็น แบบฝึกหัดการบวกลบระคนนะครับ บวกลบระคนคืออะไร บวกลบระคนเนี่ยก็คือในโจทย์เนี่ยจะมีทั้ง บวกแล้วก็ลบอยู่ในข้อเดียวกันเลยนะครับ ถ้าไม่มีวงเล็บเนี่ยหลักการทำ นะครับ หลักการทำก็คือ หลักการก่อน หลักการ ทำจาก ซ้ายไปขวาห้ามข้ามนะครับ ซ้ายไปขวา นะ ในวงเล็บห้ามข้าม ห้ามแบบ อยู่ดีๆสมมติทำตัวนี้อยากมาทำอันนี้ก่อน แล้วค่อยกลับมาทำอันนี้ มันจะบางทีมันจะไม่ถูกนะครับ บางข้อมันอาจจะถูกแต่มันจะไม่เสมอไปนะ ทีนี้ หลักการข้อที่2ก็คือถ้ามีวงเล็บ ต้องทำวงเล็บก่อน อันนี้น่าจะเคยเรียนไปแล้วในเทอมที่1ที่เป็นการบวกลบ จำนวนนับนะครับ ทำจากซ้ายไปขวาถ้ามีวงเล็บทำวงเล็บก่อนนะครับ โอเค สำหรับข้อที่1เนี่ยไม่มีวงเล็บนะ เราก็ทำจากซ้ายไปขวาเลย เริ่มจาก 3.401 แล้วก็ลอกมาวิธีทำ 3.401 อันนี้ทศนิยม 3 ตำแหน่ง ไล่มาเลยเจอ 0.6 บวกด้วย 0.6 ที่ 0.6 เนี่ยทศนิยมมันตำแหน่งเดียวอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเติม 0 เข้าไปอีก 2 ตัวนะครับ ให้มันเท่ากับ ตัวที่มากที่สุดในโจทย์ก็คือ 3 ตำแหน่ง ก็เป็น 0.600 นะครับบวกกันให้เรียบร้อย ทำทีละเครื่องหมายนะครับ อันนี้มีเครื่องหมายบวกก่อนก็ทำให้เรียบร้อย แล้วค่อยทำ เครื่องหมายลบทีหลัง ทำเลข1ให้เรียบร้อยก่อน มา 1 บวก 0 ได้ 1 0 บวก 0 ได้ 0 6 บวก 4 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 3 บวก 0 เป็น 3 ทด 1 เป็น 4 นะครับ อย่าลืมใส่จุดให้ตรงกันเวลาบวกลบเนาะ มา ทีนี้มันยังไม่เสร็จ เราทำอันที่1เรียบร้อยละ ก็คือเครื่องหมายบวก เรามาทำเครื่องหมาย2ต่อ เครื่องหมาย2ก็คือลบนะครับ เราใส่เครื่องหมายลบต่อเลยที่ 4.001 ดูทศนิยมนี่3ตำแหน่ง ก็ไม่ต้องเติมอะไร เราก็ลบต่อเลยนะครับ 0.892 โอ้มีทั้งบวกและวิธีลบอยู่ในข้อเดียวกัน เอาอันนี้ลบกันเลย 1 ลบออก 2 ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องไปยืมมา เป็น 11 อันนี้เป็น 9 อันนี้เป็น 9 ไล่ไปเลยนะครับ นี่การยืมน่าจะไม่มีปัญหาเนาะ 11 ลบ 2 ก็เหลือ 9 9ลบ9เหลือ 0 9ลบ8เหลือ 1 ต่อไปเจอจุดก็ใส่ให้เรียบร้อย3ลบ0เหลือ3นะครับ ทีนี้ก็ทำครบทั้ง2เครื่องหมายแล้วเราก็ขีดเส้นให้เรียบร้อยเลย ตอบ 3.109 มา ตอบ 3.109 นะครับ ตรงนี้ 3.109 นั่นเอง ง่ายๆ สบายๆ นะครับ มาเราไปดูข้อที่2ต่อ ข้อที่2มีแต่เครื่องหมายลบ แต่ก็อย่างที่บอกต้องทำจากซ้ายไปขวา เริ่มจากเลข9ก่อน เลข9ลบ9เนี่ยไม่มีทศนิยมเนาะ อันนี้2ตำแหน่ง ส่วนอันนี้3ตำแหน่ง นะครับ ให้เรา เติม0ให้เท่ากับตัวที่มากที่สุด ตัวที่มากที่สุดคือ3ตำแหน่ง อันนี้ยัง2ตำแหน่งอยู่ เพราะฉะนั้นเติม0เข้าไปตัวหนึ่ง ส่วนเลข9เฉยๆเนี่ยยังไม่มีสักตำแหน่งเลย ใส่จุดให้มัน เติม0เข้าไปเลย3ตัวแบบนี้นะครับ ให้ทำให้มันเท่ากับตำแหน่งที่มากที่สุดเนาะ มันจะลบง่าย วิธีทำเลย เริ่มจาก 9.000 ลบด้วย อะไร 4.360 นะครับ แบบนี้ มาค่อยๆลบ 0ลบ0ได้ไม่ต้องยืม แต่0 แต่ว่า0ลบ6ไม่ได้ อันนี้ต้องยืมเป็น10 อันนี้เหลือ9 อันนี้เป็น8เนาะ 10ลบ6เหลือ4นะค่อยๆลบไปนะครับ ลองลบต่อซิได้เท่าไหร่ 9ลบ3เหลือ6ต่อไปเจอจุดเติมจุด8ลบ4เหลือ4นะครับ แบบนี้ นี่ยังไม่เสร็จนะ แล้วเราทำอะไรต่อ ลบด้วย 2.051 2.051 นะ ลบกันเลย 0ลบ1ได้ ไม่ได้เนาะ ต้องยืม นะครับ 10 อันนี้เหลือ3 10ลบออก1เหลือ9 3ลบ5ไม่ได้ ก็ต้องไปยืมอีก อันนี้เป็น13นี่เหลือ5 13ลบ5เหลือ8 5ลบ0เหลือ5แล้วก็4ลบ2เหลือ2นะครับ แล้วก็ได้คำตอบละ ตอบ 2.59589 เนี่ยแล้วก็ตอบเลย ตอบ 2.589 มา ต่อกันที่ข้อที่3อย่างที่ครูบอกนะครับถ้ามีวงเล็บเราต้องทำอันนี้ก่อน นะทำก่อน แต่ว่าอันนี้ก็อยู่ซ้ายมือพอดีมันก็เลยกลายเป็นทำจากซ้ายไปขวาอยู่แล้ว นะครับ มาทำอันนี้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จะพิเศษนิดนึง ทำอันนี้ก่อน ชึบ ชึบ มา หาผลลัพธ์ ของ ทำในวงเล็บก่อนก็คือ 8.84.3 ลบ 47.75 นะครับอย่างที่บอกเราเช็คตำแหน่งทศนิยมก่อน อันนี้1ตำแหน่งอันนี้2ตำแหน่งอันนี้3ตำแหน่ง เราทำให้มันเท่ากับ มากที่สุดก็คือ3ตำแหน่ง1ตำแหน่งก็เติม0เข้าไป2ตัว ส่วน2ตำแหน่งก็เติม0ไปอีกแค่1ตัวพอแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เริ่มลบกันได้ 84.300 ลบ 47.750 แบบนี้ มา0ลบ0ได้0 0ลบ5ไม่ได้ยืมมา10ลบออก5เหลือ5แล้วก็2ลบออก7ไม่ได้ก็ต้องไปยืมนะครับ จาก4เหลือ3กลายเป็น12ลบออก7เหลือ5ใส่จุดให้เรียบร้อย3ลบออก7ไม่ได้ต้องไปยืมมา เป็น13ลบออก7เหลือ6 7ลบ4เหลือ3นะครับ ก็จะได้ตามนี้เราก็จะได้ ในวงเล็บนะครับในวงเล็บนี่เราขีดเส้นให้เรียบร้อย นะทีนี้ครูลองเอาไปเขียนดูนะครับสมมติทำอันนี้เสร็จแล้ว ตรงนี้จะได้ผลลัพธ์ก็คือนี่ตามนี้ 36.550 เนาะเขียนไว้อันนี้ก็เสร็จแล้วเนาะ แล้วเราก็ทำต่อเลย เอาตัวซ้ายเป็นตัวตั้งลบด้วยตัวขวานะครับเรามาหาผลลัพธ์ต่อ ใน ขั้นที่2หาผลลัพธ์ ของ 36.550 ลบด้วย 15.068 นักเรียนลองลบกันดูสิครับว่าจะถูกไหมเอ่ยเนาะ แต่ถ้าดูเฉลยอย่างเดียวจะไม่ได้คิดนะครับลองคิดสักนิดหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยดูเฉลยตามก็ได้จะได้มีความมั่นใจนะครับ มาให้เวลาคิดสักครู่หนึ่งเนาะลองลบดู นะครับ ตรงนี้นะครับ 10 ก็ไปยืมมา เหลือ 4 10 ลบออก 8 เหลือ 2 4 ลบ 6 ไม่ได้ ก็ต้องไปยืม 5 มา ก็เหลือ 4 อันนี้ก็กลายเป็น 14 14 ลบออก 6 เหลือ 8 นะครับ แล้วก็ 4 ลบ 0 ได้ 4 แบบนี้ ต่อเลย 6 ลบ 5 ได้ 1 แล้วก็สุดท้าย 3 ลบ 2 เหลือ 3 ลบ 1 เหลือ 2 นะครับ แล้วก็จะตอบ 21.482 เป็นไงถูกไหมเอ่ย นะครับ ถ้าถูกนี่ก็เก่งมากๆเลย แสดงว่าเริ่มมีความชำนาญในการบวกลบทศนิยมแล้วนะครับ 21.482 นะครับ ตรงนี้ก็ตอบลงไปให้เรียบร้อย มา ข้อสุดท้ายสำหรับหน้านี้นะครับ ทำอันไหนก่อนเอ่ย จำได้ไหม ทำอันไหนก่อน ทำอันไหนก่อน ทำในวงเล็บก่อนนะครับ นะ ทำก่อน อ้าว มันอยู่ทางขวาทำไมทำก่อนล่ะ มีวงเล็บอะ ยังไงก็ทำก่อนนะครับ ไม่ต้องคิดเยอะ มันจะอยู่ทางซ้ายหรือทางขวาก็ไม่เกี่ยว การที่มีวงเล็บอะ ถือว่า เหมือนเป็นแบบ ยศสูงสุด เราต้องทำเขาก่อน เขามีสิทธิ์ลัดคิวนะครับ หาผลลัพธ์ ของ 47.75 ลบด้วย 15.068 นะครับ ตรงนี้ อันนี้ทศนิยม 1 ตำแหน่ง อันนี้ 2 อันนี้ 3 เราควรทำให้ตำแหน่งเท่ากับตัวที่มากที่สุด 1 ตำแหน่งเติม 0 เลย 2 ตัว ส่วน 2 ตำแหน่งก็เติมแค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ลอกลงไปเลยนะครับ สำหรับตรงนี้ 47.750 ลบด้วย 15.068 นะครับ มาลบกันเลย ว่าได้เท่าไหร่ เริ่มลบเลยนะครับ0ลบ8ไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็น10อันนี้เหลือ4เนาะ10ลบออก8เหลือ2 4ลบออก6ไม่ได้เพราะฉะนั้น ก็จะเป็น7ถูกยืมมาเหลือ6 14ลบออก6เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น8 6ลบออก0ได้6ต่อไปเจอจุดใส่จุดนะครับ7ลบ5ได้2แล้วก็สุดท้าย4ลบออก1เหลือ3นะครับตอบ 32.682 ถูกไหมเอ่ย แต่อย่าเพิ่งดีใจนะครับอันนี้แค่วงเล็บเอง วงเล็บเข้ามาก่อนเฉยๆเนาะแสดงว่าในวงเล็บนี้นะครับจะได้ผลลัพธ์อยู่ที่ 32.682 ทีนี้มาดูต่อ เสร็จแล้วอันนี้เรายังไม่ได้ทำใช่ไหมอันนี้อยู่ซ้าย เพราะฉะนั้นอันนี้ต้อง ขึ้นก่อนเนาะ อันนี้ขึ้นก่อนซ้ายมือเนี่ยขึ้นก่อนเสมอนะครับมันจะได้ไม่ผิด อันนี้ลบด้วยเท่าไหร่ 32.682 นะครับคิดเป็นขั้นที่2เขียนต่อเลย หาผลลัพธ์ ของ 84.300 ลบอันนี้เนาะอันที่เราคิดแล้ว 32.682 นะครับมาเริ่มลบเลย 84.300 ลบ 32.682 นะครับ0ลบ2ไม่ได้ก็เป็น10ลบออก2อันนี้ยืมเหลือ9อันนี้เป็น2 2ลบ6ไม่ได้ก็ไปยืมต่ออีก เป็น12อันนี้เหลือ3นะครับ3ลบ2ได้ละตรงนี้ก็ยืมแค่นี้พอ10ลบออก2เหลือ8 9ลบ8เหลือ1 12ลบ6เหลือ6นะครับ ต่อไป3ลบ2เหลือ1แล้วก็8ลบออก3เหลือ5นะครับ แล้วก็ตอบเลย เนาะได้ 51.618 ถูกไหมเอ่ย นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้เป็นยังไงบ้างกับ การบวกลบ ทศนิยมแบบละคนนะครับถ้ามีวงเล็บก็ทำวงเล็บก่อนเนาะแค่นั้นเองหลักการง่ายๆโอเคครับไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ